ชาตินี้ข้าจะไม่รักท่าน บทที่ เก้าสิบห้า นับตั้งแต่เหตุอุทกภัยในเมืองหลวงผันผ่าน ฉีเซียนก็ยุติงานลาดตระเวนอย่างเป็นทางการ ในที่สุดเขาก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเกราะหนักๆ คอยเดินตรวจตารอบเมืองอีก เขากลับมาถึงเรือน ทันเห็นภรรยาใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม นั่งอยู่ข้างโต๊ะกลม บนโต๊ะมีกล่องอาหารที่ทำจากไม้สนวางอยู่กล่องหนึ่ง ฉีเซียนเห็นเช่นนั้น จึงเข้าไปเปิดกล่องอาหาร และกล่าวกับกู้ชิงจูที่กำลังยิ้มอย่างมีความสุข จ้องไปก็ไม่ได้อะไร มีสู้เปิดออกดู อาหารกล่องได้มาจากไหนหรือ ฉีเซียนยกกล่องอาหารว่างที่อยู่ในกล่องอาหารออกมา จัดเรียงบนโต๊ะกลม กู้ชิงจูเห็นเช่นนั้น ก็หันกลับมามองหน้าเขา เท้าคางแล้วตอบด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ ฉีเหล่าฟูเหรินให้กุ้ยมามานำมาส่งให้ ฉีเซียนหยิบเถาฮาวาซูขึ้นมาหนึ่งชิ้น อืม เช่นนี้ถือว่าสมควร เจ้าช่วยชีวิตของท่านย่าไว้ ท่านย่าก็ควรแสดงท่าทีตอบกลับบ้าง ไม่แน่ว่านางอาจจะเริ่มเปิดใจให้หลานสะใภ้เช่นเจ้าแล้ว กู้ชิงจูหยิบเถาฮาวาซูขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ไม่ได้กิน แต่กลับนำมาบีแล้วยกขึ้นอังที่ปลายจมูก ไม่เสียทีที่ข้าไปเชิญเจ้าอารามกลับมาที่จวน เพื่อทำอาหารเจให้เหล่าฟูเหริน ทุกอย่างที่เจ้าทำล้วนทำเพื่อท่านย่า นางจะต้องรับรู้ได้ ท่านย่าอาจจะถือทิฐิไปบ้าง แต่ก็เป็นคนที่รู้จักแยกแยะบุญคุณความแค้น ฉีเซียนชื่นชอบเถาฮาวาซูเป็นอย่างมาก พอกินหมดก็หยิบขึ้นมาอีกชิ้น กู้ชิงจูก็กินเถาฮาวาซูอย่างเอร็ดอร่อย เป็นเช่นนั้นจริง ชาติที่แล้วที่ข้าบังเอิญช่วยชีวิตนางไว้ครั้งหนึ่ง นางยังมอบความโปรดปรานให้ข้าอย่างมากมาย มากมายจนให้เจ้าแต่งงานกับหลานชายแท้ๆของนางเลยใช่หรือไม่ ฉีเซียนเย้า นางทำตาขวางใส่สามี กาใบไหนไม่เปิด ก็อย่าเอาแต่พูดถึงกาใบนั้น มีใครเคยสอนท่านเรื่องนี้หรือไม่ ท่านไม่ต้องกินแล้ว ของมีไม่เยอะ ขืนให้ท่านกินคงหมดกัน กู้ชิงจูยื่นมือไปฉกของว่าง ชิ้นที่ฉีเซียนถืออยู่กลับมา ปอลอ กาใบไหนไม่เปิด ก็อย่าเอาแต่พูดถึงกาใบนั้น หมายถึงอย่าพูดแต่เรื่องที่ไม่ควรจะพูด ฉีเซวียนลูบหลังมือที่ถูกตีไปสองครั้ง สีหน้าราวกับเสียใจเป็นที่ยิ่ง เฮ้อ ทำไมเจ้าถึงแล้งน้ำใจเช่นนี้ คนเรากินน้ำก็ไม่ควรลืมคนขุดบ่อ จำไม่ได้แล้วหรือ ข้าเป็นคนแนะนำเจ้า เรื่องอาหารเจ ของหยินยินกวานนะ ความจริง เรื่องอาหารเจก็ได้ฉีเซวียนเป็นคนเสนอแนะ ตอนแรกนางเพียงคิดจะลอง แต่ไม่คาดว่าจะสำเร็จ เมื่อนึกถึงเรื่องที่เขาเป็นผู้แนะนำ จู่ๆร่างของกู้ชิงจูก็สั่นสะท้าน ขอบคุณที่ช่วยพูดถึงเรื่องนี้ ทำให้ข้านึกถึงคัมภีร์พระไตรปิฎกหนึ่งพันฉบับ ที่ข้ารับปากไว้ว่าจะคัด ท่านคงต้องช่วยข้าคัดแล้วล่ะ ฉีเซียนที่เพิ่งจะขโมยของว่างได้อีกชิ้น ถึงกับตกตะลึง คัมภีร์อะไรนะ ที่เจ้าอารามตามข้ากลับมาที่จวน ยอมทำอาหารเจให้เหล่าฟูเหรินทาน ก็เพราะข้ารับปากว่าภายในสิบวันจะคัดคัมภีร์พระไตรปิฎกให้พันฉบับ ดวงตาของกู้ชิงจูเปล่งประกายขึ้นทันที เดิมยังกังวลว่าตนจะคัดคัมภีร์พระไตรปิฎกหนึ่งพันฉบับได้จริงหรือ แต่เมื่อฉีเซียนกลับมา นางก็พอจะมองเห็นตัวช่วย ฉีเซียนที่กำลังจะส่งของว่างเข้าปาก เตรียมจะลุกขึ้นหนี แต่ถูกกู้ชิงจูคว้าตัวไว้ได้ทัน เขาได้แต่คร่ำครวญเสียงอ่อย พันฉบับเลยหรือ ถามจริงๆ ตอนนั้นเจ้าคิดอะไรอยู่ในหัว จะคิดอะไรก็ช่างเถอะ แต่นี่เป็นสิ่งที่ท่านต้องร่วมรับผิดชอบกับข้า เหล่าฟูเหรินเป็นย่าของท่าน เพื่อให้นางมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านในฐานะหลานชายคนโต ก็ควรจะต้องคัดคัมภีร์พระไตรปิฎกแทนนางสักหลายฉบับหน่อย นี่มิใช่ความกตัญญูที่ควรทำหรือไร กู้ชิงจูกล่าวออกมาด้วยหัวใจที่เป็นสุข ราวกับมีดอกไม้ผลิบาน ฉีเซียนนั้นไม่ว่าจะบู๊หรือบุ๋น เขาก็ล้วนทำได้ดี เพียงแต่ไม่ชอบการคัดอักษร พูดตามตรงคือ หากเคี่ยวเข็ญให้เขาคัดอักษร ยังยากกว่าสอนให้ฝึกวรยุทธ์มากทีเดียว แม้ตามจริงแล้ว นางไม่จำเป็นต้องให้ฉีเซียนช่วย ก็สามารถคัดพันฉบับได้ในสิบวัน แต่นางเพียงอยากเห็นสีหน้าลำบากใจของเขาบ้างเท่านั้น ทั้งคู่วิ่งไล่จับกันไปมาในห้องอยู่ครู่ใหญ่ ในที่สุด ฉีเซียนก็ถูกกู้ชิงจูคว้าตัวไว้ แล้วลากมานั่งหน้าโต๊ะ เริ่มภารกิจคัดลอกคัมภีร์พระไตรปิฎก เพราะเกิดเรื่องของฉีเหล่าฟูเหริน ฉีฮองเฮา จึงเลื่อนงานจัดเลี้ยง ที่กู้ชิงจูได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเก้ามิ่งขั้นสองออกไปก่อน รอจนกระทั่งสุขภาพร่างกายของฉีเหล่าฟูเหรินฟื้นตัวดี จึงให้เชิญเหล่าผู้อาวุโส และผู้น้อยของตระกูลฉีให้มาเข้าเฝ้าเพื่อพบปะ เมื่อทุกอย่างจัดเตรียมเรียบร้อย คนตระกูลฉี ก็เดินทางเข้ามาร่วมงานเลี้ยงในวัง สำหรับงานเลี้ยงที่ส่งเทียบเชิญทั้งตระกูลเข้าวังเช่นนี้ มีพบเห็นได้น้อยครั้ง เมื่อถึงเวลาออกเดินทาง เดิมฉีเซวียนคิดจะนั่งรถม้าไปกับกู้ชิงจู แต่อวิ๋นซื่อกลับชวนลูกสะใภ้ไปรถม้าคันเดียวกับนาง เขาจึงทำได้เพียงเปลี่ยนกลับมาขี่ม้า ขณะที่กู้ชิงจูเตรียมจะก้าวขึ้นรถม้าของอวิ๋นซื่อ กุ้ยมามาก็มารายงานว่าฉีเหล่าฟูเหรินให้มาเชิญฮูหยินน้อยไปนั่งรถม้าคันเดียวกัน การตัดสินใจของฉีเหล่าฟูเหรินในครั้งนี้ทำให้ทั้งกู้ชิงจูและอวิ๋นซื่อต่างพากันแปลกใจ อวิ๋นซื่อไม่รอช้ารีบมอบโอกาสนี้ให้ผู้อาวุโสในทันที นางตบหลังมือของกู้ชิงจูเบาๆคล้ายให้กำลังใจ เหล่าฟูเหรินเชิญเจ้า เจ้าก็ไปเถอะ อย่าได้กลัว เหล่าฟูเหริน ต้องชอบหญิงสาวที่เปิดเผยตรงไปตรงมาเช่นเจ้าแน่ พอได้ขึ้นรถม้าของฉีเหล่าฟูเหริน กู้ชิงจูพลันสังเกตว่ารถม้าคันนี้มีขนาดใหญ่ อาจเพราะฉีเหล่าฟูเหรินเดิมเป็นคนที่รูปร่างใหญ่ เมื่อสวมชุดเก้ามิ่งหวาฝูแล้ว ก็ยิ่งมองเห็นได้ชัดเจน รถม้าเคลื่อนตัว บรรยากาศในห้องโดยสารค่อนข้างอึดอัด กู้ชิงจูไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี นางกลัวว่าหากพูดผิดอาจทำให้เรื่องดีๆเช่นในวันนี้ไม่เกิดขึ้นอีก ทว่าสักพักใหญ่ฉีเหล่าฟูเหรินก็ถามขึ้น คัมภีร์พระไตรปิฎก คัดไปถึงไหนแล้ว กู้ชิงจูนิ่งงันไปครู่หนึ่ง ก่อนจะรีบตอบ คัดไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเจ้าค่ะ ฉีเซวียนกับข้าช่วยกันคัด กู้ชิงจูกลัวว่าฉีเหล่าฟูเหรินจะเข้าใจผิด จึงรีบยกความดีความชอบให้ฉีเซวียนทันที โดยไม่รอให้นางถาม ผู้อาวุโสเพียงยกคิ้วขึ้นพลางพยักหน้ารับ ก่อนจะกล่าวประโยคคลุมเครือออกมาคำหนึ่ง ลำบากพวกเจ้าหรือไม่ กู้ชิงจูยิ้มพลางตอบ คัดยากอยู่พอสมควรเจ้าค่ะ เมื่อฉีเหล่าฟูเหรินได้ยินก็ยิ้มตาม ก่อนจะเอนกายลงบนเบาะนุ่ม เมื่อก่อนเป็นข้าที่ทำไม่ถูก ระแวงเจ้ามากเกินไป ตอนนี้ข้ารู้สึกซาบซึ้งใจในสิ่งที่เจ้าทำ กุ้ยมามาก็ด้วย ข้าไม่รู้ว่าเจ้าไปทำอะไรให้ นางถึงได้เอ่ยปากชมเจ้าเสียยกใหญ่ กู้ชิงจูพอจะคาดเดาคำพูดที่กุ้ยมามากล่าวชมตนต่อหน้าฉีเหล่าฟูเหรินออก เหล่าฟูเหรินต้องรู้สึกรำคาญมากเป็นแน่ ผู้อาวุโสเดิมคาดไม่ถึงว่านางจะพูดเล่นเป็น จึงพยักหน้าให้เป็นการใหญ่ เป็นเช่นนั้น ข้ารำคาญนางเอามากๆ ทั้งสองต่างพากันหัวเราะออกมาพร้อมกัน หนึ่งสาวใหญ่หนึ่งสาวน้อย ราวกับได้ทะลุมิติกลับสู่ดวงจิตที่คุ้นเคยกันมาแต่ชาติเดิม คนที่เคยมีวาสนาต่อกัน ต่อให้ผ่านพ้นไปสักหลายชาติ ผ่านพบเรื่องราวอีกมากมาย ก็ยังคงมีวาสนาต่อกัน เพียงแค่ต่างฝ่ายต่างสบสายตา ไม่นานความสนิทสนมก็เกิดขึ้น รถม้ายังคงเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ครั้นมาถึงตำหนักเฟิงเจ้า ฉีฮองเฮาก็รอต้อนรับทุกคนอยู่แล้ว ทั้งครอบครัวเข้ามาถวายบังคมฉีฮองเฮากันอย่างพร้อมหน้า ฉีฮองเฮารีบลุกขึ้น ประคองฉีเหล่าฟูเหรินและหวินซื่อ ท่านย่าและท่านแม่ อย่าได้มากพิธี ทุกคนลุกขึ้นเถิด ท่านย่าสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรบ้าง ดีขึ้นแล้วใช่ไหมเจ้าคะ ฉีฮองเฮาตรัสถาม พลางจับมือของฉีเหล่าฟูเหริน ท่าทางใส่ใจเป็นอย่างมาก ผู้อาวุโสพยักหน้าตอบอย่างปลื้มใจ หายดีแล้ว ต้องขอบใจชิงจู เรื่องของท่านย่าตน ฉีฮองเฮานั้น แม้จะอยู่ภายในวัง ก็ยังได้รับรายงานอยู่เสมอ เมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงหันกลับไปมองกู้ชิงจู ที่ยังคงยืนเงียบ แล้วก็หันมาเอ่ยกับผู้อาวุโสต่อ ช่วงนี้ท่านพ่อไม่อยู่บ้าน อย่างไรเสีย ท่านย่าจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี อย่าได้ทำอะไรตามอำเภอใจ เป็นอันขาดนะเจ้าคะ ฉีฮองเฮาแซงพูด ด้วยน้ำเสียงกึ่งจริงจัง กึ่งออดอ้อน ท่านย่าจำได้หรือไม่ สองปีก่อน ตอนท่านเข้าวังมาเยี่ยมข้า หมอหลวงเคยตรวจชีพจรให้ท่าน ยังบอกให้ท่านงดอาหารมันเลี่ยน แต่ท่านก็ดื้อไม่ยอมฟังอยู่ท่าเดียว ฉีเหล่าฟูเหรินรู้สึกละอายใจขึ้นมา ข้าเป็นคนเช่นนี้ พวกเจ้าต่างก็รู้ดี เมื่อเห็นฉีฮองเฮายังคิดจะพูดขึ้นมาอีก ฉีเหล่าฟูเหรินจึงยกมืออย่างยอมแพ้ เอาล่ะ เอาล่ะ อย่าพูดอะไรอีกเลย ตอนนี้ข้าเริ่มกินอาหารเจแล้ว รู้สึกสบายเนื้อสบายตัวขึ้นมาก เอาเป็นว่า ต่อไปข้าจะระมัดระวัง ดังนั้นวันนี้ไม่จำเป็นต้องคุยเรื่องของข้าแล้ว มาคุยเรื่องของเจ้าเถอะ อยู่ในวังสบายดีหรือไม่ สองแก้มของฉีฮองเฮาแดงระเรื่อ นับแต่นางได้รับยาบำรุง ร่างกายก็ฟื้นคืนเป็นปกติ ฮ่องเต้จึงมักจะใช้เวลากับนางมากขึ้น ฉีเหล่าฟูเหริน เห็นท่าทางของหลานสาว ไหนเลยจะยังต้องให้นางตอบออกมาอีก สองย่าหลานเพียงบีบมือกันเบาๆ สื่อถึงความเข้าใจกันและกัน เห็นสีหน้าของท่านแล้ว ข้าเชื่อว่าทุกอย่างต้องเป็นไปได้ด้วยดี ฉีเซียนเดิมมีนิสัยชอบพูดโดยไม่คิด เมื่อฉีฮองเฮาได้ยินเข้า จึงหน้าแดงขึ้นมาอีกครั้ง พยายามทำตาขวางตำหนิน้องชาย เจ้าปากมากเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ กู้ชิงจู เห็นทีเจ้าคงต้องจัดการสามีเสียบ้างแล้ว คนเช่นเขาหากปล่อยให้เดินหลุดออกจากบ้าน ผู้ที่ต้องขายหน้า เห็นจะเป็นภรรยากระมัง ฉีฮองเฮาใช้กู้ชิงจูเป็นเครื่องมือในการโต้คารมกับฉีเซียน นางได้แต่ยืนยิ้มอยู่อีกทาง ไม่ได้พูดอะไรออกมา ฉีอิ่นจือ ฉีซิ่วจือ และฉีเฉินนั้น ค่อยๆก้าวเข้ามาพูดคุยกับฉีฮองเฮา ฉีฮองเฮาเมื่อพบหน้าฉีเฉินก็ถามขึ้น จริงสิ เรื่องของเฉินเอ๋อ จัดการไปถึงไหนแล้ว หลังเกิดอุทกภัย ข้ายังไม่มีเวลาไปจัดการเรื่องให้เจ้าสักหน ตอนนี้ยังต้องหาหญิงสาวที่เหมาะสมอยู่อีกหรือไม่ ฉีเฉินไม่ตอบ เป็นอวิ๋นซื่อที่ถอนหายใจแล้วตอบแทน เฮ้อ เดิมทีข้าช่วยเขาดูไว้แล้วคนหนึ่ง คาดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับนาง ตอนนี้จึงมิอาจสู่ขอได้ ส่วนเรื่องคนที่เหมาะสมนั้น ข้าก็กำลังมองหาให้อยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะต้องหาไปถึงเมื่อไหร่ ระหว่างที่ทุกคนในครอบครัวกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น ก็มีเสียงแหลมสูงรายงานขึ้นจากภายนอก องค์หญิงอันเลอร์ ท่านหญิงหยงหนิงเสด็จ องค์หญิงอันเลอร์เป็นธิดาของซูเฟย ปีนี้สิบหกชันษา รูปร่างหน้าตางดงาม เช่นเดียวกับซูเฟย เมื่อเดินเคียงคู่เข้ามากับท่านหญิงหยงหนิง คนหนึ่งสวมชุดสีน้ำเงิน คนหนึ่งสวมชุดสีแดง ทั้งคู่จึงดูสะดุดตายิ่งนัก ทั้งสองพระองค์เดินจูงมือเข้ามาด้านหน้าของฉีฮองเฮา พร้อมกับถวายบังคมอย่างนอบน้อม ท่านหญิงยงหนิงไม่ลืมหันหน้าไปคารวะฉีเหล่าฟูเหริน และกู้ชิงจูอีกด้วย คนของตระกูลฉี ที่ไม่ได้มียศศักดิ์ต่างพากันลุกขึ้น ทำความเคารพต่อสองพระองค์ องค์หญิงอันเลอร์รีบยกมือขึ้นปราม สื่อว่าไม่ต้องมากพิธี ก่อนจะก้าวไปยังด้านหน้าของฉีเซียนและกู้ชิงจู พลางกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ท่านนะ หญิงสาวนางนี้คือภรรยาของท่านสินะ รูปโฉมงดงามเสียจริง ฉีเซียนเป็นน้องชายของฮองเฮา จึงถือเป็นน้าชายขององค์รัชทายาท หากว่ากันตามศักดิ์ การที่องค์หญิงอันเลอร์จะเรียกขานเขาว่าท่านน้าเช่นนี้ก็ไม่ผิด องค์หญิงอันเลอร์คอยสังเกตกู้ชิงจูตลอด กู้ชิงจูก็ทำเช่นเดียวกัน จะว่าไปแล้วเมื่อชาติก่อน นางและองค์หญิงอันเลอร์ต่างเคยพบหน้ากันอยู่หลายหน แต่ฝ่ายนั้นไม่ได้มีความรู้สึกดีต่อนาง ทั้งยังเยาะเย้ยถากถางกู้ชิงจูต่อหน้าเหล่าสตรีผู้สูงศักดิ์อยู่บ่อยครั้ง ส่วนสาเหตุนั้นเมื่อก่อนนางยังนึกไม่ออก จวบจนเมื่อครั้งที่องค์หญิงอันเลอร์อภิเษกสมรส กู้ชิงจูจึงได้ทราบ จากบรรดาหญิงสูงศักดิ์ในวันร่วมงานเลี้ยงที่จัดขึ้นณพระตำหนักว่าองค์หญิงอันเลอร์เคยทูลขอฮ่องเต้ให้ฉีเซียนหย่าขาดจากตนและแต่งงานใหม่ แต่ฮ่องเต้ไม่ทรงรับปากกับคำขอเหลวไหลของพระคณิษฐา กู้ชิงจูมองไปยังฉีเซียน นางเองก็ไม่แน่ใจว่าฉีเซียนจะรู้ถึงไมตรีจิตที่องค์หญิงอันเลอร์มีต่อเขาบ้างหรือไม่ ฉีเซียนรู้สึกว่ากู้ชิงจูมองมา จึงเบือนหน้ามาส่งยิ้มตอบ ภาพที่ปรากฏต่อหน้าทุกคน จึงเป็นภาพที่อิ่มเอมไปด้วยความรัก ที่ทั้งสองมีต่อกัน เป็นภาพที่งดงาม จนทำให้องค์หญิงอันเลอร์ต้องเม้มปากอย่างจนใจ ก่อนจะเดินแยกไปนั่งในที่ของตน ส่วนท่านหญิงยงหนิงเป็นคนร่าเริง เมื่อนั่งลงในที่ของตนแล้วจึงเริ่มกล่าว วันนี้หม่อมฉันได้ยินว่าที่ตำหนักของฉีฮองเฮานั้นมีงานเลี้ยงครึกครื้น จึงลองเดินมาดู หวังว่าฉีฮองเฮาจะไม่รังเกียจที่หม่อมฉันเข้ามาวุ่นวายนะเพคะ แม้ถ้อยคำเหล่านี้จะเกริ่นออกมาอย่างนอบน้อม แต่ทันทีที่นั่งลง สายตาพลันทอดมองฉีเฉินที่นั่งอยู่ทางปีกซ้าย ดวงตาของนางสุกใสแวววาว ราวกับกำลังรอคอยให้ฉีเฉินตอบอะไรออกมาบ้าง แต่ไม่ว่าอย่างไร ฉีเฉินก็ทำเพียงก้มหน้าก้มตา ไม่ตอบรับใดๆทั้งสิ้น องค์หญิงอันเลอร์และท่านหญิงหยงหนิงยังเป็นเด็กสาว การที่มีพวกนางอยู่ในงานเลี้ยง จึงทำให้สถานที่แห่งนี้ดูคึกคัก หลังจากบรรดาญาติพี่น้องได้พบปะพูดคุยกันพักหนึ่ง ฉีฮองเฮาจึงเชิญฉีเหล่าฟูเหรินและอวิ๋นซื่อเข้าไปเสวนากันต่อในโถงใหญ่ โดยรับสั่งให้นางกำนัลพาคนที่เหลือไปเดินเล่นในสวนยี่ฮาวา เป็นเวลานานกว่าฉีเซียนและกู้ชิงจูจะปลีกตัวออกมาได้ เขาจูงมือกู้ชิงจูเดินชมสวนและคอยเล่าประวัติของดอกไม้ที่แปลกตาและล้ำค่าให้นางฟัง เสียงของเขาทุ้มและเบา ราวกับว่าหากพูดดังอีกสักนิด เกรงจะทำให้นางตกใจ องค์หญิงอันเลอร์คอยมองพวกเขาจากด้านหลัง ในใจพลันเกิดความรู้สึกมากมาย ตัวนางเองชื่นชอบฉีเซียนมาตั้งแต่เด็ก ใจคิดเพียงจะแต่งงานออกเรือนกับเขา คิดจะรอจนตัวเองอายุครบสิบเจ็ดก่อน ค่อยทูลเรื่องนี้กับฮ่องเต้ คาดไม่ถึงว่าจู่ๆฉีเซียนจะแต่งงานกับหญิงอื่นไปก่อน อีกทั้งหญิงผู้นั้นก็มีรูปโฉมงดงามราวกับปีศาจจิ้งจอก ท่านหญิงหยงหนิงก็เอาแต่เดินตามหลังฉีเฉิน พยายามชวนเขาสนทนา แต่ฉีเฉินกลับตอบไปตามมารยาท ไม่ได้ให้ความสนใจหรือสนิทสนมใดๆเลย ท่านหญิงหยงหนิงเองก็ทำราวกับไม่รับรู้ความรู้สึกของฉีเฉิน นางยังคงออกแรงตื้อ ถามโน่นถามนี่อยู่เรื่อยๆ องค์หญิงอันเลอร์ไม่อาจทนมองฉีเซียนกับกู้ชิงจูทำตัวติดกันแน่นราวกับกาว จึงปลีกตัวออกมาแล้วเดินไปทางศาลารับลม ด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง ฉีเฉินเมื่อเห็นเช่นนั้น ก็รีบเดินตาม เขาไม่ได้เข้าไปในศาลา เพียงแต่เดินลัดเลาะไปตามพุ่มดอกไม้ด้านนอก ฉีอวิ๋นจือและฉีซิ่วจือ เดินเล่นเป็นเพื่อนองค์หญิงอันเลอร์ เมื่อถึงศาลารับลม องค์หญิงก็เชิดคางไปทางกู้ชิงจูและฉีเซียน ถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฮูหยินน้อยของพวกเจ้าเป็นคนเช่นไรหรือ ฉีอวิ๋นจือและฉีซิ่วจือ เมื่อได้ยินคำถามก็ตะลึงงัน พวกนางคาดไม่ถึงว่าองค์หญิงอันเลอร์จะถามคำถามเช่นนี้ ตัวฉีซิ่วจือนั้นเป็นคนใจเสาะไม่กล้าตอบสิ่งใด แต่ฉีอวิ๋นจือกลับไม่ได้รู้สึกเกรงกลัว จึงตอบว่า องค์หญิงคงยังไม่ทราบ ซื่อจือฮูหยินผู้นี้เก่งเรื่องวางอำนาจยิ่งนัก เมื่อเห็นสีหน้าของฉีอวิ๋นจือไม่สู้จะดี องค์หญิงจึงพอคาดเดาได้ว่าระหว่างนางกับกู้ชิงจูต้องเคยมีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อน เจ้าช่วยขยายความให้ข้าฟังหน่อยสิ คำว่าเก่งนั้นเก่งอย่างไร ฉีอวิ๋นจือเล่าเรื่องราวต่างๆที่กู้ชิงจูทำไว้กับสกุลฉีให้องค์หญิงฟัง ทั้งนางยังเลือกเฉพาะเรื่องที่กู้ชิงจูแสดงความร้ายกาจออกมาเท่านั้น องค์หญิงอันเลอเมื่อได้ฟังยิ่งไม่สบายใจ คาดไม่ถึงว่าฉีเซียนบุรุษที่นางเฝ้าพะวงถึงอยู่เป็นเวลานาน จู่ๆจะไปแต่งงานกับหญิงร้ายกาจเช่นนั้นได้ เมื่อคิดถึงตรงนี้ก็รู้สึกอารมณ์ไม่ดี จึงรีบร้อนก้าวออกจากศาลา จังหวะนั้นเอง ฉีเฉินที่กำลังก้มเก็บดอกไม้อยู่ ก็ลุกขึ้นกระทันหัน คนหนึ่งไม่ทันระวัง จึงเซถลา อีกคนรีบรับเอาไว้ องค์หญิงอันเลอร์ล้มเข้าสู่อ้อมกอดของฉีเฉินทันที ฉีเฉินเองก็ตกใจ รีบใช้มือโอบร่างขององค์หญิงไว้อย่างปกป้อง จังหวะที่ทั้งคู่ประสานสายตา องค์หญิงอันเลอร์ก็รีบผละออก แล้วก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ราวกับทำอะไรไม่ถูก ทั้งยังรู้สึกเขินอาย ฉีเฉินเมื่อเห็นท่าทางเช่นนั้นของนางเข้า จึงหัวเราะออกมาอย่างเบิกบานใจ รูปลักษณ์ภายนอกของฉีเฉินดูสุขุมนุ่มลึก หล่อเหลาไม่ธรรมดา ยิ่งเมื่อยิ้มขึ้นมา ก็ทำให้ทุกที่ดูราวกับอยู่ในฤดูใบไม้ผลิที่เปล่งพร่างพราวไปด้วยแสง หัวใจขององค์หญิงอันเลอชะงักชะงัน นางไม่กล้ามองฉีเฉิน ทำเพียงหลุบสายตาลง แล้วมองไปยังดอกไม้ในมือของเขาแทน ฉีเฉินเห็นนางสนใจ จึงยื่นดอกไม้ไปให้
องค์หญิงอย่าได้ตกพระทัย ดอกไม้นี้ข้ามอบให้พระองค์ ครั้งหน้าก็ระมัดระวังด้วยนะพะยะค่ะ
เขาไม่ได้แม้แต่จะตำหนิ แต่กลับเอ่ยปากปลอบโยนนาง องค์หญิงอันเลอเม้มปาก ด้วยความรู้สึกลังเลใจ นางไม่รู้ว่าควรจะรับดอกไม้หรือไม่ แต่สุดท้ายก็ยื่นมือไปรับ ขอบใจ เมื่อกล่าวจบ แก้มทั้งสองข้างขององค์หญิงอันเลอพลันเห่อร้อน นางก้มหน้า เดินผ่านข้างกายของฉีเฉิน แล้วรีบร้อนจากไป หลังองค์หญิงอันเลอจากไปแล้ว ขณะที่ฉีเฉินหันหลังกลับ ก็ได้เห็นท่านหญิงหยงหนิงกำลังจ้องมองตนอยู่พอดี เขาจึงยิ้มให้นางอย่างอบอุ่น ท่านหญิงหยงหนิงพยายามควบคุมความคิดของตนไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง แต่ในใจยังคงหวาดระแวง ฉีเฉินจะมีความรู้สึกดีๆ ให้กับองค์หญิงอันเลอไปได้อย่างไร เมื่อครู่ทั้งสองคนก็แค่บังเอิญเดินชนกันเท่านั้น ฉีเฉินปกติเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เมื่อเห็นว่าองค์หญิงอันเลอตกใจ จึงได้มอบดอกไม้เพื่อบรรเทาความตกใจให้นาง คงไม่ได้มีความรู้สึกอื่นใดเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นแน่ ทว่าจู่ๆฉีเฉินที่เหลือดอกไม้อีกหนึ่งดอกในมือ ก็ก้าวมาหาท่านหญิง เขายื่นดอกไม้ส่งให้ หัวใจดวงน้อยของท่านหญิงหยงหนิงคลายกังวลลง พลันถูกแทนที่ด้วยความเขินอาย ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ